สวัสดีจ้าทุกคน ยามมื้อแลงยามค่ำคืน น้องเมฆก็พางผีตานอนมาพี่น้อง อยากนอนหลัดแลงนี่นะ นอนไปหน่อยหนึ่งแล้วนี่ คือสิหิวนมขนาด โดดใส่โดดใส่ น้องชายมาพอดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้เด้อ นั่น นะโม นะโม ทุยา ทุ พอดีคั่วเป็ดสู่น้องชายกินเลย มาน้องมาพอดีพี่น้องเอ้ยนี่
สบายดีเด้อพี่น้อง มานอนยามเพิ่นจักคืนหนึ่ง มื้อเมือแต่เช้า เมือมหาไซพุ้นละ
น้องสะใภ้พุ้นนะ
โอ้ย หิวข้าว
น้องสะใภ้เฮ็ดเลย เฮ็ดลาบ เฮ็ดต้มเป็ดพี่น้อง ลาบเป็ดต้มเป็ด หมู่เขาก็ว่าสิมาได้ค่ะ คือมิดจีหลีอยู่หั่นน่ะ เพราะเพิ่นว่าสิมาหลิ้น มาหลิ้นนำข่อยนี่ หมู่ว่าสิมาสองคนพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งเด้อเขาสิมาจักหยัง พี่น้อง เบิ่งในน้องชาย ข่อยกับน้องสะใภ้ซอยกันขนาด เฮ็ดลาบเฮ็ดต้มเนาะพี่น้องเนาะ มันจะพอกันกิน เลือดแปลงนำจานหนึ่งเนาะตุ้ย
ขนอ ใส่ขนอใส่
อัดคลิปนี้ก็เบิ่งน้องสะใภ้เด้อพี่น้องเด้อ น้องสะใภ้เฮ็ดให้กิน แซ่บๆ ได้ตุ้ยเอ้ย แซ่บๆ ได้อีแห้ง
เฮ็ดเข้มๆ โลดนะ มันมีเสือสามโตแล้วมันกินบ่ฮู้จักหยังดอก
โอ้ นางอันนี้บ่ได้ ได้บ่ได้ได้
เกือบ
ใส่แล้วบอกข่าวจึงใครใบมะกรูด
ใส่แล้ว
ข่านี่ยังบ่ได้พันใส่เลย ใส่แล้วว่าซั่น
อ้าว เห็นคือว่าแล้วหมดแล้ว
นี่ ข่ายังอยู่นี่อยู่
ว่าสิเจ้านี่เนาะ
โอ้ย ผัวเจ้าแหละ ถามผัวเจ้าพุ้น
เอ้า เจ้าเอาให้ลูกสาวไปเอาว่ะ แต่ว่าได้แหละ ได้แหละ มา ใส่มีกระเพาะแล้วว่ะ เขาก็ที่เจ้าใส่ เขาก็บ่ได้เบิ่งนั่นหมอ
ซ้ำเดียวนะ ซ้ำเดียว อย่างน้อยเดียว
เล่นน้ำเด้อ ป้าตีเด้อ เบิ่งหกเลยเด้อ เบิ่งระวังไหน
ลุงเครื่องมา
ถืกไม้แสแล้ว เคยถืกแล้วบ่ไม้แสนะ เคยถืกหรือยัง
ลุงเครื่องมาสิ อีกแล้วบอกมี เอาข้าวหม้อ
ต้มอันนี้แล้ว นึ่งข้าวต่อ บ่ได้ ฮะ เออ คั่วก่อนก็ได้ เฮ็ดของกินแล้ว แล้วก็นึ่งข้าวต่อนะ ยังกินพร้อมเดียวเลย
เอาโทรศัพท์มา
น้อย น้อย มันบ่เป็นฝามัน ตอนใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย น้องชายกับน้องไผ่เฮ็ด
โอ้ย โอ้ย หลายอยู่ในเนาะอ้นเนาะ
หลายอยู่ได๋ ซุ่มมันเม่นใส่เอื้อยข่อยทำมังบ่ต้องสาระแนมาบอกข่อยดอกเด้อ บ่ต้องอันมาเว้าสาระแนใส่อันเอื้อยข่อยดอก อยู่ไผอยู่มันอยู่คนละประเทศเข้าใจบ่ ข่อยบ่ได้ยุ่งกับซุมเจ้าซุมเจ้าต้องมายุ่งกับข่อย แล้วก็อย่าไปหมาหมู่ใส่มันลองเดี่ยวต่อเดี่ยวเบิ่งแน่
แล้ว
อย่าไปหมาหมู่ใส่มัน
คันแขวเว้าโลด
แน่จริงก็มาผู้เดียวโลด
มาเซโนนี่คันแน่
เก่งนะมาเซโนพี่มาลาวพี่มาได้แม่
มาโลดผูคันแขวอ้น
สิมาเป็นคันรถก็มาลาวนี่
มันคันแขวแม่ หมาหมู่พวก
เออ หมาหมู่ให้สิไปแพ้ว่าเป็นบ้าปัญญาอ่อนตีหมาหมู่
พวกกระจอก เออน่ะพวกกระจอก พวกสันดานชั่ว
แม่ก็ไปผู้เดียวแหละเห็นผู้เดียวแหละไปเห็นใช่มันพี่สั่ง
ขอแทรกได้แล้วคุณ
เออ มันก็อยู่แต่มันก็อยู่โมโมแม่แม่กับลูกกับผัวมัน ซุมเจ้าด่ามันหรือว่ามันจังด่าคืนซุมเจ้าด่าพ่อด่าแม่มันก็ด่าคืน มันก็เจ้ากันหรอว่าไปอีสังกับมัน มันก็อยู่โมโมแม่แม่กับลูกกับผัวมันจองล่างจองพานมันพี่สังกระดักกระดอ
แน่เลยเขา แน่เลยนางเขาอัน มาอยู่หน้าบ้านเขาอยู่นะอ้น
ก็จะจ้องล่างจ้องพานไปเห็ดให้เห็ดใส่มันที่สางบ่มันได้อีหยังก็ถามสะใจ บ่อย่าให้มันมาลาว อย่าให้มันอยู่ลาวความคิดนั่น
แม่แม่
สำนั่นมันก็ยังบ่สะใจพออยู่บ่มันก็ปานนั่นพอแห้งแล้วชีวิตมันก็ได้ซุมเจ้าเอ้ย อยู่ไผอยู่มันบ่เป็นซะบ่ ไปเฮ็ดใส่มันที่สั่ง มันก็คือบ่ได้สร้างความวุ่นวายมีแต่ซุมเจ้าหั่นแหละสร้างความวุ่นวายก็กับมันน่ะ ซุมเจ้าจบมันก็จบ เว้าใส่มันเฮ็ดใส่มันอยู่บ่จ้าบ่เศร้าอยู่ คันเว้าว่ามันด่าพ่อด่าแม่ซุมเจ้าซุมเจ้าก็ด่าพ่อด่าแม่มันคือกันกับบ่เจ้ากันบ่แหละข่อยถาม
แห้งดาวโหดซ้ำ
แห้งจองล่างจองพานอยู่บ่ยาบ่เศร้าจักไผต้องเป็นไผมันก็บ่ฮอดบ่ฮู้จักซ้ำ เป็นมนุษย์คือกันล่ะวะเป็นคนคือกัน บาปมันหลายเห็นว่าก็ได้ มันก็อยู่โมโมแม่แม่กับผัวมันกับลูกมัน มันก็คือบ่ได้ไปละลานซุเจ้าฮอดพุ่นซุเจ้ามาละลานมันฮอดเฮือนฮอดซาน จองล่างจองพานมันอยู่หั่น สร้างกระดักกระโดดบ่
ยังไม่รู้
คันสร้างแล้วก็อย่าเบิ่งก็บอกหลายเทื่อแล้วอย่าเบิ่งมัน คันบ่อยากเห็นมัน YouTube ก็ บ่ต้องเบิ่งมันแล้วก็เศร้าเบิ่งมันแล้วก็แล้ว มันก็สิเศร้าเองค่ะมันบ่มีรายได้นำ YouTube มันเศร้าเองอยากให้คนเศร้านะมันสิยากอีหยัง ก็คือบอกหลายเทื่อเลย สิไปเฮ็ดใส่กันพี่สัง เกลียดซังสังกะดักกะโด ไปเฮ็ดหมาหมู่แนวนั้น คันเก่งก็ อย่าไปลุ่มแหละ เดี่ยวต่อเดี่ยวโลดแหละ สิลุ่มเฮ็ดอีหยัง ลุ่มไผสิไปแพ้เนาะ เขาก็อยู่สามพ่อลูกเขานะ มาลุ่มของเขาก็บ่แพ้คือกัน คันว่าเออ ต่างคนต่างเดี่ยวต่อเดี่ยวมาจังซี่ ของไผล่ะบ่
แน่
มันก็สิบ่อันนั้นคือกันหั่นแหละ ไผสิอันยอมก็สู้ซ้ำมันแฮงตัวเองหั่นแหละเนาะ อันนี้ยุ่มหลายคนมันก็คือสิไปแพ้ พวกผีบ้า มาหมดเลย มันอยู่บ้านเฮาซะมันยากมันซาหลาย ได้กินอยู่ดอกข้าวอยู่บ้านเฮากะ เอื้อยเขาผัดบ่อยากมานี่แหละ ซุมเจ้าเอ้ย เฮ็ดได้ได เฮ็ดใส่กันที่สัง จองล้างจองผลาญอิหยังกะดักกะโด เกลียดซังกะอย่าเบิ่งกว่า เซา อย่าให้มันออกจากประเทศ เออ อย่าให้มันเซาอยู่ออกในโซเชียลก็อย่าเบิ่ง คนเฮามันบ่มีรายได้ในโซเชียล มันหยุดอัตโนมัติ คนนั่น ว่าซั่นซะ คนที่เขาก็ห่วงอยู่ดอกเด้อ แนวเอื้อยเนาะ เฮ็ดใส่มันเฮ็ดหยัง เฮ็ด เขาเฮงอยู่กันสามคนนั่นน่ะ เฮงไปเฮ็ดไปลุ่มเขา เป็นบ้าบ่ ปากมันเก่ง ถามว่าปากมันเก่ง มันก็เก่งมาจากซุมเจ้าหั่นแหละ ซุมเจ้าจองล้างจองผลาญมันบ่แล้วบ่เลิกจักเทื่อ มันก็เก่งใส่ซุมเจ้าหั่นแหละ เออ คันเซามันก็สิเป็นบ้าออกมานั่งเว้าเฮ็ดสิซังแหละ เว้าใส่ครอบครัวเขาอยู่ อยู่กับเซามันก็ทนบ่ได้เนาะ เออ มนุษย์มนามีหัวใจคือกัน ลุงไปเอาบักนาวให้แม่ก่อนไป ซุมเจ้าอยู่ไผอยู่มันบ่เป็น บอกให้ถามดู บ่มีข้าวกินบอก คันบ่ได้เว้าใส่มันนะ หึ มาเว้าใส่ข่อยนี่มาได้ไหม เว้าโลด มีสะออน บ่กินข้าว บ่ได้กินนำคำเว้าคน ไปบ่นไปวายมันสิสางมันก็อยู่เหมาะๆแม่ๆอยู่ในประเทศไทยก็ได้ มันอาศัยประเทศไทยอยู่ก็ดิ มันก็อยู่ปกป้องดูแลลูกดูแลผัวมัน วุ่นวายมันเพียงกระดักกระโด เครียดแค้นคำเบ้าของมันก็คือคิดเบิ่งแหน่ว่าคำเบ้าของเจ้าของเบ้าใส่มันหาเดสันคือบุขุดแน่ เออ เขาก็งงกับคุณเจ้าคือกัน เว้าใส่มันผัด ได้บัดมันเว้าคืนผัดเครียดผัดหาย โหอีบ้า คือใส่เจ้าของก็เออกูก็ยังด่ามันให้เดสันว่าจังสี่แหล้วเจ้าของก็ยังด่ามันเดสมาปีเดสัน ด่ามันบ่ได้ มี ไม่ใส่ ด่าเขาก็คือกันทั้งๆที่บ่ได้ฮู้จักกันเลยเขากินเฮือนตัวเองเด้อ อยากเบิ่งก็เศร้า FC เอ้ย FC เอ้ย บ่มีรายได้ถ้าข่อยเศร้าเองครอบครัวถ้าข่อยน่ะ มันก็เบิ่งอยู่เออมันยังได้อยู่แล้วก็เออเฮ็ดไป ถ้ามันบ่มีรายได้แล้วเนาะ น้ำอันคลิปน้ำยังนี่สิเศร้าเอง บ่ต้องถาเขาเจ้าบอกดอก ผัดคนหักคนแพงมันผัดมีบาทนี่ฮะ เข้าใจแล้ว มันจะยังเห็ดอยู่เดียวนี่นะ
ชุบ
เออ บ่มีแต่ซุ้มเจ้าสร้างดอกมันก็มีอยู่คนหักคนแพงก็ดี
เบิ่ง ตุ้ยตุ้ยเบิ่งดูฮะหมอได้แล้วก็มา
บ่แม่นสิมีแต่อันคนสั่งโลกใบนี้เห็นว่า
จัดการ เอออันได้เดี๋ยวหนึ่งเข่าไหมล่ะ
หนึ่งเข่าเลยนี่แล้วเบิดเลย
หนึ่งเข่าไหม ฮะ
แล้วเบิดแล้วหนึ่งเข่าเลย
หนึ่งเข่าโลดนั่น
เขาเดียวนะไฟแห้งๆ เฮ็ดคั่วโปะคั่วเป็ดทูนนี่ นี่เฮ็ดสุน้องทรายกินน้องสะใภ้กิน
ไปใส่แล้วเผ็ดมะมู
โอ้ยคือแตนอ้อยเอื้อยมาอยู่นำนี่มาอยู่น้ำข่อยนี่ โอ้มาเขาห่วงอนาคตมานาเป็นคนไทยอยากให้อยู่พูน เฮียนอยู่ไสก็เฮียนได้ของใจข่อยได้ ไปอยู่บ่อยู่อยู่ไสก็เฮ็ดคลิปได้หาเงินได้คือกัน อยากให้มาดีก็มาซะ
จะกัดเพิ่นแล้วค่ะ
บ้านเมืองลาวเขาก็เริ่ม มีครบเบิดแล้วเจริญแล้ว
มาอยู่ลาวพี่นะมันเห็ดยังเฮาบ่ได้
อันนี้จองล้างจองผ่านอยู่ไปผัดไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนไปตบไปตีเขาไปละลานเขาบ่ให้เขาอยู่เป็นสุข พี่เจ้าผัดขึดแนวนั้นพี่เจ้าผัดเห็ดแนวนั้นบอกถามแน่ดู คือเป็นแนวนั้น นะ ในหัวแห้งขนาดนั้นบ่
เฒ่าละล่าเนาะมีแต่ผู้เฒ่าๆได้หาอ้น
โอ้มันก็คืออยู่เหมาะๆแม่ๆเฮ็ดคลิปของมันถ้าซุมเจ้าบ่เว้าให้มันมันก็บ่เว้าให้ซุมเจ้า จะเป็นอะไรซุมเจ้านี่เนาะ งงในจิตหัวจิตหัวใจเลยสั่งแฮงสั่งแฮงจากผลักดันมันออกจากประเทศ เออเบิดเท่านั้นแหละความคิด มันผัดลูกมันต้องดูแลซุมเจ้าก็ต้องเข้าใจมันแหน่มันสิมีหยังแล้วซุมื้อนี้มันก็เบิดแล้ว เออ โพดแหละ ไปแล้วคลิปนี้กะ